ตกใจเลยโดยเฉพาะใครที่กำลัง
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำลูกดอกนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับมาทำยังไงครับ ตัวนี้ผมเชื่อมมาแล้วครับ
ว่าถ้าฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วเนี่ยนะคะอันนี้เป็นคำเตือนจากอดีตนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะถ้าฉีดไปแล้วจะทำให้อายุสั้น
เป็นอย่างนี้นะครับ ลูกดอกที่
บางคนเนี่ย
ซื้อมานะครับ
เสียชีวิตภายในสองสัปดาห์เลยนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่แชร์ต่อกันในโลกออนไลน์ค่ะ
ให้ดึงออกนะครับ ครีมครับดึงออกครับ
มีการอ้างว่ามีอดีตนักวิทยาศาสตร์ของไฟเซอร์เองออกมาเตือนผู้ที่
เรียบร้อยครับ
วัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วบางคนที่ฉีดไปแล้ว
ความยาว
แปดเปอร์เซ็นต์จะเสียชีวิตภายในสองสัปดาห์
เหล็ก ลูกดอกนะครับ ยี่สิบสี่เซนนะครับความยาวครับ
แต่คนที่รอดเขาดีใจเขาบอกอายุขัยจะสั้นอยู่ได้ไม่เกินสองปี
ตรง หัวนี่มาหาเงี้ยงตรงนี้นะครับ
แบบนี้ ตกใจเลยนะคะ
สี่เซนนะครับ
ล่าสุดทางสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เวลาใส่ก็
มาตรวจสอบแล้วก็ยืนยันแล้วค่ะว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงเป็นข่าวเท็จนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจไม่พออย่าหลงเชื่อแล้วไม่ส่งต่อด้วยนะคะเพราะหลายคนสับสนไม่กล้าฉีดวัคซีนเอาได้
ใส่ให้ตรงกับสันตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาเวลาใส่ กับลูกดอกมันจะเข้ากันกันพอดีนะครับ
ไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงสาธารณสุขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้หรือว่าจะโทรไปก็ได้
เสร็จแล้วก็ เอา กาวตราช้างก็ได้ครับ
ห้าเก้าศูนย์
นี่เป็นกาวร้อนนะครับผมใส่ครับ เล็งให้ตรงนะครับ
ระบบหมอพร้อมนะคะรายงานยอดฉีดวัคซีนสะสมทั่วประเทศล่าสุด ยี่สิบแปดล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า
แล้วก็หยอดกาวเลยครับ
โดสค่ะซึ่งมีประชาชนได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้ว ยี่สิบเอ็ดล้าน
ถ้ายาวเกินมันจะ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ด คนส่วนคนที่รับวัคซีนสองเข็มแล้วมีจำนวน
นี่นะครับ
หกล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบสอง คนส่วนคนที่รับวัคซีนเข็มสามไปแล้วมี ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คนแล้วก็ยังมีคนที่รับเข็มสี่ที่ฉีดไปแล้ว
เรียบร้อยรอให้แห้งนะครับ
ด้วยนะคะ
ให้ตรงนะครับ รอแห้งครับ เสร็จครับในการทำลูกดอกครับ
ใช่ ก็คือจะบอกว่านิโคเนี่ยนะคะเขาได้รับวัคซีน
ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะ
เข็ม ก็คือซีโนแวคสองแอสตราสองหรือเปล่า หรือยังไง เรื่องดันฟังเขาก่อน
เดี๋ยวผมแนะนำนะครับ
เข็มแล้วใช่ไหม
อย่าให้ยาวเกินนะครับ
โควิดตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ในฮ่องกงด้วยซึ่งตอนนี้นะคะก็เดินหน้าถ่ายทำแล้วบริเวณตลาดพานหยวน
ยี่สิบสี่เซนกำลัง พอดีนะครับ
แล้วก็
ถ้าสามสิบสี่สิบเซนนะครับ เวลาไปใส่กับหน้าไม้นะครับ
คนคือเป็นเอ็กซ์ตร้าหรอหรือว่าเป็นคนจริงๆไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าอันนี้คือตลาดชื่อดังของฮ่องกงเลย
ร่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ร่องที่หน้าไม้ใส่กับปีกนะครับ
ดิฉันสงสัยเพราะว่าคือเยอะ
เหล็กตัวนี้นะครับ
ว่าเออตอนนี้แบบว่าสถานการณ์
มันจะไปถูกับร่อง
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเป็นว่าถ้า
แล้วจะทำให้เวลายิงลูกจะตก
ไว ก็ใช้ชีวิตกันได้เหมือนเดิม
จะไม่ค่อยถูกปลานะครับ
ของเที่ยงบันเทิงสดวันนี้ค่ะ
ผมลองมา หลายอันแล้วนะครับ กับความยาวนะครับ ตกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่นะครับ ถึงจะเหมาะนะครับ เล็งดูครับ ให้ตรงกับตัวนี้นะครับ เป็นอันใช้ได้ เพราะเวลาเอาเข้ากับ ลูกดอก จะพอดีเลย ก็ไม่ยากนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็แค่นี้ครับ การทำลูกดอกครับ ง่ายๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ